กราบสวัสดีนะครับ พบกับผมอีกแล้วช่องยูทูบลูกพระเจ้าตากครับ มาครับ มื้อนี้ได้เมนูพิเศษนะครับเนาะ เมนูพิเศษครับ ก้อยตับครับ ก้อยเนื้อนี่แหละ แต่ว่าใส่ตับหลายๆ นะ ผมเลยว่าก้อยตับนะครับนะ มาเด้อครับ กินข้าวนำกัน นี่ไหม ได้ผักสะเดา ก้อยเนื้อกินผักสะเดา คือสิแซ่บแท้ มันคือสิมีแฮงท้องดีแท้ว่า ก้อยเนื้อขมๆ กินกับผักสะเดา มาเด้อครับ กินข้าวนำกันครับ แซ่บๆ ของแซ่บบ้านเฮาเนาะ บางคนว่า เอ้ย พยาธิ เอ้ย กินได้จั่งใด ว่าติ สมัยก่อนตั้งแต่ 5-6 ปีขึ้นหลังที่แล้ว แซ่บ อากาศครึ้มๆ เลย มันคือจั่งฝนสิตกนะ กินได้จั่งใด กินได้จั่งใด ซุมื้อนี้เว้ย ยูทูบเบอร์ขาดบ่ได้นะครับ ก้อยเนื้อซอยจุ๊ ยูทูบเบอร์ทุกคนต้องกินเป็นนะ ของแซ่บตั๊ว กินดิบๆ ก็แซ่บเหมือนกันเนื้อนี่ เฮ็ดหยังกินก็แซ่บ ครั้งแรกกับสะเดานี่เข้าคัก ครึมๆ แบบนี้บ้านเฮาหน้าหนาวเนาะ แต่ภาคใต้นี่ฝนสิตกนะครับนะ อากาศครึมๆ เบิ่งตับ ผมใส่ตอนใหญ่ๆ เด้ผม ไม่หยังดอก มีดบ่เข้า หลายคนเตรียมตัวกลับบ้านปีใหม่แล้วนะครับเนาะ อย่าลืมนะครับ วันที่ 1 เดินทางกลับมาทำงานกรุงเทพฯ นะครับ กลับบ้านปีใหม่ แต่วันที่ 1 ต้องเดินทางกลับมาทำงาน เพราะว่าวันที่ 2 ต้องเฮ็ดงานแล้ว ถ้าเดินทางวันที่ 2 บ่ทันแน่นอน ต้องเดินทางวันที่ 1 แต่ประเพณีไทยสมัยโบราณเนาะ ตอนเช้าก็สิทำบุญ ทำบุญปีใหม่ ทำบุญเสร็จแล้วก็ไปเยี่ยมพี่น้องบ้านนั้นบ้านนี้ ไปยามพี่น้องอะนะ อยู่ต่างจังหวัด อยู่ต่างหมู่บ้านไปเยี่ยมกัน บัดนี้เปลี่ยนใหม่แล้วนะครับ ที่หมอไปเยี่ยมบ่ได้นะ จะทำบุญตอนเช้าแล้วเจ้าต้องฟ้าวขึ้นรถทัวร์กลับมากรุงเทพฯ มาเฮ็ดงานให้ทันวันที่ 2 หลายคนบอกว่าก็อย่างโง่สิ ก็ลาสิ ลาได้นี่ อันนั้นมันเป็นความคิดที่เห็นแก่ตัวมากเลยนะครับนะ เพราะว่าทุกคนเขาก็อยากลาเบิดนั่นแหละนะ ทุกคนเขาอยากลาเบิด ถ้าหน่วยงานนั้นมีสัก 10 คน โรงงานนั้นมี 10 คน ถ้าลาทั้ง 10 คนล่ะ มันก็บ่ได้นะครับนะ หรือว่าถ้าชิงลาคนเดียวสองคนจะ มันสิเห็นเป็นการที่เห็นแก่ตัวเกินไปบ่จะว่านะ <laughs> นะ ดังนั้นก็อย่าลืมนะครับ วันที่ 1 ต้องเดินทางกลับมาทำงาน อย่างพวกอยู่ภาคใต้ ต้องเดินทาง 24 ชั่วโมง เขียวหื้นว่ะ วันที่ 1 เจ้าสิไปเมาแอนแอร์อยู่บ่ได้นะ วันที่ 1 ต้องเดินทางกลับมาทำงาน มันก็หยุด 4 วันเหมือนปกติเหมือนทุกปีนะ ทุกปีหยุด 4 มื้อกัน แต่ปีนี้เหมือนไม่ได้หยุด <laughs> เพราะวันที่ 1 ต้องเดินกลับทางกลับ ผมบอกว่าเอาเนื้อครึ่งโล เอาตับกับเนื้อส่ำกัน เพิ่นจัดให้ โอ้ แบบสะใจมากเลย มากินข้าวนอกบ้านมื้อนี้ แซ่บ ตอนตับผมนะ แซ่บ แซ่บคักอีหลี แซ่บคักอีหลี โอเคนะครับ สุดท้ายนี้จบไว้แค่นี้กัน ขอบคุณที่มาติดตามช่องยูทูบลูกพระเจ้าตาก ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณใจ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ